สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะเช่นเคยค่ะอยู่กับผมค่ะแล้วก็
น้องเป้ค่ะ
คุณหน้าคุณตากันแหละเพราะว่าน้องเป้ก็เคยมาเข้ารายการให้เราได้พบเจอกันอยู่บ่อยๆวันนี้นะคะเป็นวันที่14 กุมภาพันธ์เป็นวันอะไรน้องเป้
วันแห่งความรัก
เฮ้ยวันวาเลนไทน์ดูสีชมพูอันนี้อาจจะเป็นชมพูพีชหน่อยมองให้เป็นชมพูแล้วกัน ก็ช่วงนี้เนาะเรื่องราวความรักของคนบันเทิงเนี่ยมีให้ติดตามเยอะมากแน่นอนค่ะว่าวันนี้เราสองคนก็จะเอาเรื่องราวความรักของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนาะขอเข้าตรงนี้ก่อนได้ยินว่ามาว่ามีโปรโมชั่นพิเศษจากมิสคลินิกเพราะเห็นว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักหรือว่าวันแห่งความรักแบบวันนี้ผู้หญิงเราอย่างเราเนี่ยต้อง
ใช่ ใช่
up สวยเพื่อแบบเฮ้ยวันแห่งความรักกันเนาะครั้งห่นึ่ง
ใช
ก็คือทางมิสคลินิกเนี่ยเป็นคลินิกดูแลความงามเสริมความงามทั้งภายนอกและภายในของตัวผู้หญิงเลยแต่ว่าทางคลินิกเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรดีๆยังไงก็รอติดตามท้ายคลิปกันดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ประเด็นคนแรกเลย
แรกเลย
พูดถึงความรักหนุ่มคนนี้นะอยู่ในกระแส
ใช่ช่วงนี้
ความรักกระแสนู่นนี่นั่นมาโดยตลอดช่วงนี้แบบได้ยินชื่อบ่อยมากนั่นก็คือหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์พระเอกชื่อดัง่
ใช
ต้องบอกว่าช่วงนี้ฮอตกว่าเดิมมากๆช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นกระแสไปหมดสำหรับหนุ่มเวียร์ที่ล่าสุดเนี่ยทางพวกเราเนี่ยทางมาดามเนี่ยได้ไปเจอมาหลังจากที่เป็นข่าวมีภาพไปทานข้าวกับสาวคนใหม่ที่แบบเป็นผมสั้นอะไรยังไงแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์ทางทีมสื่อเนี่ยก็ได้ถามหนุ่มเวียร์ว่าอย่างเงี้ยวาเลนไทน์แบบนี้ก็ไม่เหงาแล้วสิหนุ่มเวียร์เนี่ยจะว่ายังไงไปฟังกันเลยจ้า
อ่า
วาเลนไทน์นี้เหงาไหมอะครับก็ปกติ ทุกๆวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วเราไม่ได้เจาะจงว่า วันสำคัญมีอะไรบ้างซึ่งเราก็จะพยายามแบบ ทำให้ทุกวันที่เราแบบว่ายังมีชีวิต ก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยาก จะมีความสุขอยากจะมอบความสุขอยากจะส่งต่อความสุขเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเครียดครับผม
ก็ตามที่หนุ่มเวียได้บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยก็ happy happy ดี happy สุดๆส่วนเรื่องหัวใจของหนุ่มเวียเนี่ยจะอะไรยังไงก็รอให้หนุ่มเวียเนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ให้ออกมาบอกแล้วก็รอรับฟังกันดีกว่า
อ่า
อ่ะเราเป็นยังไงต่อพูดถึงเรื่องความรักของหนุ่มเวียแล้วต่อไปเป็นเรื่องความรักของใครเป้
ค่ะ ค่ะก็มาต่อค่ะเมื่อวานค่ะได้เจอกับหนุ่มพิชญ์กาไชยค่ะที่นำน้องหมาชามอย
ซามอย
ใช
ห่ มาพันธุ์สีขาวน่ารักน่ารักคล้ายไซบีเรียนแต่น่ารักมากชอบเหมือนกัน
ใช่ อ่า ค่ะ ก็อย่างน้องไฟเดย์ค่ะออกมาโชว์ความน่ารักให้ผู้ชมได้ชื่นชมกันอืม
แล้วยังไงต่อ
แถมออกมาอัปเดตความรักของตนเองกับหนุ่ม
กับ
หวานใจอย่างสามารี
อ๋อ สาวมารีก็คือแฟนสาวของหนุ่มพิ่ชนั่นเองยังไงต่อไว้ยังไงบ้างอัปเดตยังไง
ใช่ ใช ค่ะหนุ่มพีชก็บอกว่ายังเรื่อยๆไม่หวือหวายังชอบความเรียบง่ายแบบที่เป็นอยู่อีก
อ๋อ เราเรื่องแต่งงานอ่ะได้พูดบ้างไหมหนุ่มพิช
ตอนนี้นะคะหนุ่มพีชก็บอกว่ายังไม่มีแผนเลยยังชอบความแบบเรื่อยๆอยู่แบบนี้
อ๋อ อ๋อก็คือชอบความเรื่อยๆแบบคบไปเรื่อยๆดีกว่าค่อยว่ากันอะไรแบบนี้อะไรยังไงต่อ
ใช่ ใช่ เรื่อยๆ ค่ะแล้วก็หนุ่มพีชก็ยังเล่าถึงวิธีตอนที่รับรู้ว่าคุณพ่อเสียด้วย
อ๋อใช่เพราะว่าหนุ่มพิชเพิ่งเสียคุณพ่อไปได้ไม่นานแล้วยังไงล่ะ
ใช่ ใช่ ก็ยังไงก็ไปฟังหนุ่มพีชกันดีกว่าค่ะ
เทศกาลสำคัญล่ะคะวาเลนไทน์บางคน
ยังไม่มี plan เลย เหมือนพี่มีงาน คิดว่ามีนะตอนบ่ายๆแต่ตอนเย็นๆก็อาจจะว่างกินข้าวอะไรเงี้ยได้ ยังไม่ได้ plan ยังไม่ได้ plan ครับ
หรือว่าทุกวันเป็นวันวาเลนไทน์คะ
หรือว่าทุกวันเป็นวันธรรมดา <laughs> เอาทำวันวาเลนไทน์วาเลนไทน์อะไรนะครับ อ่าใช่
รบกวนถามเรื่องคุณพ่อหน่อย
<laughs> ได้เลย
พ่อเสียขออนุญาต
อ๋อถามได้เลยครับ พอดีตอนนั้นพ่อหลับไปเลย แล้วก็ คืออยู่ดีๆวันหนึ่งผมกลับมาบ้านตอนบ่ายๆแม่โทรมา แล้วก็บอกว่ารีบกลับบ้านมาหน่อยพ่อเสียแล้วผมว่าฮะ เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลย แล้วผมมาเป็นคนไปพลิกตัวพ่อแล้วปั๊มเองอะไรเงี้ย แล้วก็พ่อเขาก็เริ่มแข็งแล้วผมก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเคไปแล้วสุดท้ายก็ ไปชันสูตรก็บอกว่าเหมือนเส้นเลือดหัวใจเขาตีบนิดหน่อย ด้วยวัยด้วยแบบมีเบาหวานมีอะไรเงี้ยครับสะสมมาอะไรเงี้ยแล้วเส้นที่ไปเลี้ยงอยู่ดีมันแบบ หายใจสะดุดไปทีนึงปึ๊กอะเขาก็ไปเลยแต่ก็หลับก็ถือว่าหลับ
ก็คือไปไม่เจ็บป่วย
ไม่เจ็บป่วยครับผมก็ช็อกแหละเพราะผมสนิทกับพ่อมาก ก็คือคุยกันทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยคุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่ถามว่าทำไมผมไม่ได้แบบโอ้โหลงไอจีฟูมไฟาย คือถ้าให้เลือกในการที่จะให้พ่อเสียก็คือเลือกทางนี้น่าจะดีสุดละ ในเมื่อมันเป็นทางที่เราก็อยากให้ เกิดขึ้นกับทุกๆคน แบบหลับไปเลยตื่นมาไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องนอนอยู่เป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยผมว่า ถ้าเขาได้ไปอย่างนี้แล้วเราก็ happy
ค่ะไงทางมาดามาก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องพีทอีกด้วยแล้วก็ยังเป็นกำลังใจกับน้องพีทด้วยเสมอค่ะ
ใช่ ให้กับหนุ่มพิชอยู่เสมอ เรามาปิดท้ายกันดีกว่าน้องเป้ปิดท้ายกันที่สาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะที่ล่าสุดเนี่ยได้พาลูกบินไปเที่ยวไกลถึงอเมริกาเลยนะโดยการไปครั้งนี้เนี่ยก็แอบกังวลว่าระหว่างทางเนี่ยกลัวลูกจะดึงแมสลงมาหรือเปล่าซึ่งลูกก็ดึงลงมาจริงๆทางคุณแม่เจนนี่เนี่ยก็ต้องคอยระวังดูแลอย่างใกล้ชิดแถมยังต้องคอยตรวจโควิดหลายรอบมากๆอีกด้วยเพื่อความปลอดภัยอะเนาะ
อืม อืม อืม
และยังบอกอีกว่าถ้าเป็นทริปไปเที่ยวเนี่ยขอปีละครั้งพอแล้ว มันเหนื่อยเพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องดูแลเองทุกอย่างแบบไม่มีพี่เลี้ยงก็คือมันก็ต้องเหนื่อยมากเนาะไหนจะต้องทำคอนเทนต์อีกไหนตัวเองเนี่ยจะต้องสวยด้วยอีกก็เลยเหนื่อยอ่ะนักข่าวก็ได้โอกาสก็เลยถามต่อเลยว่าเรามีแผนที่จะมีลูกคนที่สองแล้วหรือยังจะอะไรยังไงนะไปฟังจากสาวเจนนี่เองเลยดีกว่าค่ะ
อืม อืม
มันก็เบาบางลงไปแล้ว
ขอปีละครั้งดีกว่ามันเหนื่อยอะ คือเหนื่อยแม่ คือแบบจัดกระเป๋าด้วย เตรียมทุกอย่างแล้วแบบคือต้องดูแลเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้อะไร คือเพราะฉะนั้นทุกอย่างคือหน้าที่แม่คนเดียว
เห็นมีทำคลิปคอนเทนต์ด้วยพี่เจน
ใช่ ไหนจะคอนเทนต์อีกเห็นไหมต้องสวยอีก <laughs> ต้องออกกำลังกายอีกดูแลลูกอีก
เออ ออกกำลังกายกันอีก
อืม
อย่างนี้แสดงว่าลูกคนที่สองก็คือต้องพักยาวเลยเพราะว่า
เอาพักก่อน พักก่อน
เจอช็อตนี้ไปก็คือแบบโอ้ฉัน
ใช่ค่ะ ยังอ่ะ ง่วงเลยพูดแล้วง่วงเลย
ต้องการการพักผ่อนใช่ไหม
ไม่ มันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆนะพี่ คือการแบบดูแลเด็กคนนึงมันใช้ energy เยอะมากอะค่ะ แล้วเจนคือแบบ 100% อะ ก่อนหน้านี้2ปีที่ยังไม่ได้ถ่ายละครก็คือแบบตื่นมาก็คือลูก แล้วก็สลับกับปั๊มนมอย่างเงี้ย มันเลยแบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ
แต่ว่าพี่เจนอยาก
แต่หลายคนแต่ละ
ไม่มีเลย เวลาคุณแม่โดนลูกเอาไปหมดแล้ว ทุกอย่างเป็นของลูก นี่ทุกวันนี้งีบตอนกลางวันนะ ลูกก็จะแบบถือไมโครโฟนมาร้องเอลซ่าใส่หูอะ
เรียนดิโกกัน
คือแบบเจนไม่ได้มีเวลาเป็นแบบของตัวเองเลยอะค่ะ
อย่างที่คุณแม่เจนนี่บอกเลยว่าการมีลูกคือมันเหนื่อยมากแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยแล้วนี่แบบแค่ลูกคนเดียวก็เหนื่อยขนาดนี้แล้วฉะนั้นลูกคนที่สองก็เลยขอพักก่อนอย่างที่แม่บอก
ใช่ อืม
เป็นยังไงคะกับสามเรื่องราวที่วันนี้เราเอาเรื่องราวความรักของแต่ละคนในวงการบันเทิงมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็ถือว่าโอเคเลยนะวันนี้
โอเคอยู่
แต่ว่าก่อนจะไปไหนต่อแล้วก็มากลับมากันที่โปรโมชั่นดีๆจากทางมิสคลินิกค่ะก็คือมันเห็นได้ยินมาว่ามีกระชับช่องคลอดอีกด้วยอุ้ยแบบอุ้ยเราต้องไปกระชับแล้วนะเพราะว่าแฟนเราจะได้เอ้ย
กระชับช่องคลอด อ่า
อาจจะอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังคุณมุกเจ้าของมิสคลินิกกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มิสคลินิกนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ไม่มั่นใจในเรื่องของน้องสาวนะคะแล้วมีโปรแกรมกระชับช่องคลอดค่ะ จาก 4,990 บาท ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นแรงมากค่ะ เหลือที่ 1,990 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 0979696654 ค่ะ หรือจะ add ไลน์นะคะที่ @ms.clinic ผู้ที่จะเดินทางมานะคะ คลินิกอยู่ที่นวมินทร์70 ค่ะ ใกล้ๆตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ มิสคลินิกยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมต้องรีบแล้วเพราะว่าก็มีจำนวนจำกัดนะคะก็เห็นที่บอกไปเมื่อกี้น่าสนใจมากๆนี่ก็อยากได้มากๆแต่ว่าสำหรับใครที่สนใจนะคะเราไม่ได้โปรโมชั่นเมื่อกี้ก็สามารถ
อืม
walk in ไปได้ที่ซอยนวมินทร์70ค่ะก็คือมิสคลินิกจะอยู่ที่นั่นอยู่แถบๆกับตลาดปัฐวิกรณ์เองก็ใกล้ๆออฟฟิศเรานะพูดถึงก็ไม่ได้ไกลมากเราก็สามารถอุ๊ยนิดนึงหรือเปล่า
อืม อุ๊ย เออ
หรือว่าใครสนใจอยากติดต่อไปแบบไม่อยาก walk in สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างน้องเป้
ก็ add ไลน์นะคะก็ไป @ms.clinic ค่ะหรือโทร 0979696654 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้างล่างให้คุณผู้ชมได้เห็นนะแล้วก็ใครที่แบบสนใจหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกได้นะว่ามาจากมาดามเม้าท์หรือมาจากรายการเม้าท์ข่าวดังของเราอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษขึ้นไปอีกให้คุณผู้ชมได้อีก
ใช่ รายการ อืม
สำหรับวันนี้ค่ะรายการเม้าท์ข่าวดังของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงตรงผ่านช่องทางมาดามเม้าท์ค่ะแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะคะเป็น Madame Channel นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ